ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด รถไฟบรรทุกสินค้าวิ่งเข้าออกสถานีอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งฟ้ามืดยังไม่มีทีท่าจะหยุด เย่เฉินและหลี่ยาหลินเฝ้าดูกระบวนการดำเนินงานของพวกเขา หลังจากหัวรถจักรดีเซลลากรถบรรทุกสินค้าทั้งหมดไปยังลานเก็บสินค้าท่าเรือ ปลดขบวนรถที่ลานเก็บสินค้าเสร็จสิ้นค่อยออกไปอีกทาง หลังผ่านการตรวจสอบศุลกากรค่อยให้รถบรรทุกขนถ่ายสินค้าไปเก็บไว้ในคลังเก็บสินค้าขนาดใหญ่อีกแห่ง รอการขนถ่ายขึ้นเรือ กระบวนการจัดการค่อนข้างละหลวม หลังฟ้ามืด เย่เฉินและหลี่ยาหลินทานอาหารค่ำที่ห้องอาหารในโรงแรม เย่เฉินเห็นบริกรชาวจีนคนหนึ่ง จึงถามเขาว่า น้องชาย คุณรู้ไหมคนในท้องถิ่นใช้ภาษาอะไรเป็นส่วนใหญ่ บริกรหนุ่มตอบว่า ท่านสุภาพบุรุษ คนทั่วไปที่นี่ส่วนใหญ่จะพูดภาษาอาหรับ ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายการศึกษาจะพูดภาษาฝรั่งเศส เย่เฉินพยักหน้า โมร็อกโกตกเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสมานาน คาดว่าเพราะเหตุนี้ภาษาฝรั่งเศสจึงได้รับความนิยมมาก แต่เย่เฉินรู้ภาษาฝรั่งเศสไม่มากนัก เพราะแม่สอนภาษาฝรั่งเศสให้เขาบ้างเมื่อตอนยังเป็นเด็ก ดังนั้น ความเข้าใจภาษาฝรั่งเศสของเย่เฉินถูกจำกัดแค่คำศัพท์พื้นฐานบางคำเท่านั้น บริกรเดินจากไป เขาถามหลี่ยาหลินว่า นักสืบหลี่พูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม หลี่ยาหลินพยักหน้า พูดว่า เพราะอาชีพทำให้ฉันต้องติดต่อกับชาวต่างประเทศในสหรัฐอเมริกา ฉันค่อนข้างเชี่ยวชาญภาษาฝรั่งเศสและภาษาสเปน เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก เช่นนั้นก็ดี ไม่เช่นนั้นคงต้องหาล่ามสักคน หลี่ยาหลินพูดอย่างเร่งรีบ คุณเย่ แต่ฉันไม่รู้ภาษาอาหรับ เย่เฉินกล่าวว่า ไม่เป็นไร คนที่พวกเราติดต่อคืนนี้ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ท่าเรือ ต้องมีการศึกษาระดับสูง ควรใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาแรก หลี่ยาหลินพยักหน้า หากพวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ก็ไม่มีปัญหา หลังอาหารค่ำ ทั้งสองนั่งรถแท็กซี่ไปฝ่ายบริหารทางรถไฟท่าเรือ รับผิดชอบการขนส่งที่เกี่ยวข้องกับรถไฟภายในท่าเรือทั้งหมด หลี่ยาหลินมองไปที่ประตูสำนักงาน ถามเย่เฉินด้วยความสงสัย คุณเย่ เราจะเข้าไปตรงๆหรือ เย่เฉินพยักหน้า ใช้พลังวิญญาณตรวจสอบภายในสำนักงาน เวลานี้ นอกจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งรับผิดชอบดูแลภายนอก ด้านในมีเจ้าหน้าที่อีกเก้าคน หกคนอยู่ในห้องใหญ่ที่สุดชั้นสอง อีกสามคนที่เหลืออยู่ในสำนักงานที่แตกต่างกัน ความคิดของเย่เฉินเรียบง่ายมาก แค่ใช้คำแนะนำทางจิตวิทยาควบคุมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ถามว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดที่นี่ จากนั้นให้พวกเขาพาตนเองไปพบ ดังนั้น เขาพูดกับหลี่ยาหลิน นักสืบหลี่ เมื่อคุณเห็นฉันตบไหล่อีกฝ่าย ให้ลองถามเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าใครรับผิดชอบที่นี่ ให้เขาพาพวกเราไปพบ หลี่ยาหลินพยักหน้า เขารู้ว่าเย่เฉินมีความสามารถยิ่งใหญ่จึงไม่ถามคำถามอีก เพียงทำตามคำแนะนำของเขา คนทั้งสองมาถึงหน้าประตูสำนักงาน เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเห็นชาวเอเชียสองคนเดินเข้ามา เขาตะโกนภาษาอังกฤษ ลีลี เย่เฉินเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกมาขับไล่พวกเขาทั้งสอง เขายิ้มและพูดเป็นภาษาอังกฤษ พี่ชาย คุณจำฉันไม่ได้หรือ ขณะที่พูด เขาส่งพลังวิญญาณเข้าไปในสมองอีกฝ่าย เดินเข้าไปตบไหล่ของอีกฝ่ายเหมือนเพื่อนเก่า หลี่ยาหลินรีบเดินไปข้างหน้า ถามเขาเป็นภาษาฝรั่งเศส หัวหน้าของคุณอยู่ที่ไหน อีกฝ่ายตอบตามความเป็นจริง คืนนี้รองผู้จัดการของเราทำงานกะกลางคืนอยู่ในสำนักงาน หลี่ยาหลินพยักหน้า พาเราไปพบเขาหน่อย อีกฝ่ายพูดทันที เชิญตามฉันมา พูดจบ อีกฝ่ายหันหลังกลับเดินผ่านประตูขึ้นชั้นสอง เย่เฉินและหลี่ยาหลินเดินตามเขาไปจนถึงห้องทำงานที่สองซึ่งอยู่สุดทางเดินบนชั้นสอง บทที่ หกพันหกร้อยสี่สิบแปด ชายคนนั้นชี้ไปที่ประตูห้องทำงาน หลี่ยาหลินเดินไปเคาะประตูสองครั้ง มีเสียงตอบเป็นภาษาฝรั่งเศสจากภายใน เข้ามา หลี่ยาหลินผลักประตูให้เปิดออก และเย่เฉินก็เดินตามไปอย่างใกล้ชิด เขาถามว่า คุณเป็นใคร ทันทีที่พูดจบ เย่เฉินให้คำแนะนำทางจิตวิทยาแก่เขา จากนั้น เย่เฉินพูดกับหลี่ยาหลิน นักสืบหลี่ ให้เขาแนะนำวิธีการทำงานที่นี่ รวมถึงบันทึกขนส่งสินค้าของดุกไมนิ่ง จะดีมากหากมีบันทึกการเดินรถไฟ หลี่ยาหลินถามเป็นภาษาฝรั่งเศส อีกฝ่ายตอบสถานการณ์ทั่วไปให้ทั้งสองคนทราบทันที โมร็อกโกขุดฟอสเฟตได้เกือบ สี่สิบ ล้านตันทุกปี ส่งออกมากกว่า สิบ ล้านตัน ส่วนที่เหลือผลิตอนุพันธ์กรดฟอสเฟตเพื่อการส่งออกอีก ยี่สิบ ล้านตัน ส่วนใหญ่นำไปผลิตปุ๋ยเคมี สินค้ามากกว่า สามสิบ ล้านตันถูกส่งออกไปยังทุกส่วนของโลก การขนส่งทางรถไฟพลุกพล่านมาก แต่ละวันมีรถไฟมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ขบวนเข้ามาที่นี่ แม้รถไฟไม่เข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ให้บริการ สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คืนนี้เหลือรถไฟบรรทุกสินค้าอีกสองขบวนจะมาถึงสถานีภายในครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นจะเป็นเวลาเลิกปฏิบัติหน้าที่วันนี้ แต่ลานขนส่งสินค้าทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถไฟที่เข้ามาเวลากลางคืนต้องขนถ่ายสินค้าข้ามคืน การเดินทางรถไฟสายหลักของโมร็อกโกโดยพื้นฐานอยู่ในการดูแลของการรถไฟแห่งชาติโมร็อกโก แต่สถานที่แห่งนี้ถูกจัดการโดยสำนักงานจัดการการขนส่งของท่าเรือ การรถไฟแห่งชาติโมร็อกโกรับผิดชอบการกำหนดแผนปฏิบัติงานรถไฟบรรทุกสินค้า จัดลำดับและเวลาการขนถ่ายสินค้าตามแผนปฏิบัติการรถไฟ จัดขบวนรถไฟให้จอดตามสถานที่ที่กำหนด และขนถ่ายสินค้าตามเวลาที่กำหนด พื้นที่ดุกไมนิ่งตั้งในพื้นที่การผลิตฟอสเฟตหลักของโมร็อกโก ห่างจากที่นี่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร อยู่บนเส้นทางรถไฟเฉพาะการขนส่งฟอสเฟต ทางรถไฟสายนี้ได้รับการลงทุนโดยสำนักงานการรถไฟแห่งชาติโมร็อกโก เพื่ออำนวยความสะดวก ลดต้นทุนให้เหมืองฟอสเฟต นอกจากชำระค่าธรรมเนียมเดินรถ ยังต้องชำระค่าธรรมเนียมรายปีให้การรถไฟแห่งชาติโมร็อกโก แต่ต้นทุนการขนส่งต่อหน่วยขององค์กรยังถูกกว่าการขนส่งทางรถยนต์มาก แม้ดุกไมนิ่งไม่ใช่บริษัทฟอสเฟตที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ แต่ขนาดผลผลิตยังสูงกว่าค่าเฉลี่ย ประมาณ หนึ่งล้านตันต่อปี จึงมีรถไฟบรรทุกฟอสเฟตออกจากดุกไมนิ่งมาถึงท่าเรือเกือบทุกวัน ทั้งสองรู้ว่ารถไฟบรรทุกสินค้าขบวนสุดท้ายที่จะเข้ามาท่าเรือคืนนี้มาจากดุกไมนิ่ง คาดว่ารถไฟขบวนนี้จะมาถึงสถานีประมาณเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที และพรุ่งนี้จะมีตารางรถไฟบรรทุกสินค้าจากท่าเรือชุดหนึ่งส่งกลับไปดุกไมนิ่ง สำหรับวิดีโอบันทึกการเดินรถที่เย่เฉินต้องการเห็น สำนักงานไม่สามารถจัดหาให้ได้ พวกเขาได้แต่รอให้รถไฟเข้าสถานีค่อยหาวิธีตรวจสอบภายในหัวรถจักร หลังจากเย่เฉินได้ทราบข่าว เขาพูดกับหลี่ยาหลินทันที นี่เรียกว่ามาเร็วดีกว่ามาสาย วันนี้พวกเรามาดูรถไฟบรรทุกสินค้าขบวนนี้ ส่วนพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะมีอะไรส่งกลับดุกไมนิ่ง